สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคารทุกทุกคน แม่หมอมาทำหน้าที่บอกดวงนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2564 จากวันที่ 22 ไปถึง 31 มกราเลยนะคะ แม่หมอหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ชมช่องดาวอาทิตย์นะคะ ถ้ามีประโยชน์บ้างช่วยให้เรา รู้สึกสบายใจขึ้น ตลอดสัปดาห์ที่ใช้ชีวิต ในแต่ละวันแม่หมอก็จะดีใจมากๆ เพราะตั้งใจ ต้องการทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ อยากให้ทุกคนที่เข้ามา ได้อะไรบ้าง อย่างน้อยก็เป็นความรู้สึก ที่สบายใจค่ะ ฟัง แม่หมอจะบอกดวงต่อไปเลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร ตลอดสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hangman ไพ่คนห้อยหัวค่ะ หน้าไพ่นี้บอกถึง ช่วงสภาวะที่ทำอะไรไม่ได้ ไม่สะดวก ไม่มีความคืบหน้า อยู่ในสภาวะที่จำยอมหยุดนิ่ง ขอให้คุณใช้ความอดทน รอโอกาสนะคะ เมื่อถึงเวลาดีๆ ที่กำหนดไว้ สิ่งดีๆก็จะมาถึงค่ะ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเอง อาจจะเป็น คุณตั้งใจที่ต้องการให้เป็นแบบนี้ อยากหยุดพักบ้าง หรือว่าเป็นช่วงอยู่บ้าน ช่วง กักตัวประมาณนี้นะคะ ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์ค่ะ สุขภาพเลยนะคะ จากวันที่ 22 ไป คนวันอังคาร บางคนก็มีโรคประจำตัวที่ต้องคอยดูแลนะคะ ช่วงนี้ บางคนก็มีโรคความดันเบาหวานอย่างนี้ค่ะ เราต้องหมั่นดูแลสุขภาพหรือไป หาคุณหมอปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกนะคะ บางคนก็อาจเครียดพักผ่อนน้อย เกิดจากความวิตกกังวลค่ะในช่วงนี้ ก็ ขอให้คิดนะคะ ให้คิดตั้งสติ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ถ้าเกี่ยวกับโรคภัยหรือโควิด มันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คุณก็มองหาสิ่งดีๆในช่วงที่เรา ต้องหยุดไม่ได้ไปไหนนะคะ บางทีเราก็อยู่บ้าน ได้พักผ่อนมันก็เป็นสิ่งดีๆในสิ่งที่ ไม่ดีก็จะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ เราหาให้เจอนะคะจะได้ผ่อนคลายได้สบายใจมาเรื่องการงานค่ะ การงานคนทำธุรกิจส่วนตัว อยู่ในช่วงนิ่ง ชะลอตัวไม่มีช่องทางที่จะขยับขยาย รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ บางคนอาจปิดกิจการชั่วคราวคนทำงานประจำก็ระวังการทำงานที่ผิดพลาด จนถึงขั้นได้ออก บางคนก็ต้องจำยอมออกจากงาน ขอให้คุณมีสติตั้งมั่นค่ะอย่าได้หวั่นไหวไปกับสภาวะที่ไม่แน่นอนของชีวิต ซึ่งเกิดเป็นเรื่องปกติค่ะ มีขึ้นมีลงจงสร้างกำลังใจตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ เพื่อจะ มี คือแม่หมอจะพูดยังไงดีสร้างกำลังใจเรา เพื่อเราจะได้ยืนหยัดอยู่รอด และผ่านให้ได้ในทุกปัญหาที่เกิด ในชีวิตของเราค่ะ คิดไว้ว่า อย่ายอมแพ้ค่ะคุณก็จะไม่แพ้นะคะ มาการเงินค่ะสัปดาห์นี้มีรายจ่ายหลายอย่าง ที่คุณต้องได้จ่ายบางคนก็จ่ายเพื่อการลงทุนแล้วก็รอเวลาผลตอบแทนค่ะ อีกอย่างให้ระวัง ของหายหรือชำรุด ต้องได้จ่ายซื้อทดแทน หรือจ่ายเพื่อซ่อมแซมค่ะ ความรักค่ะ เป็นช่วงความรักไม่สุขีปรีดา ไม่มีความสุข ไม่รื่นรมนะคะ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ สำหรับคนโสดคนม่ายคุณมีโอกาสอกหัก ไปต่อไม่ได้ไปไม่รอดค่ะ คนคบกันมานานก็ได้มาถึงทางแยก ไปคนละทางละค่ะ เหมือนดูกันมานานแล้วไม่ใช่ ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ไม่ใช่ความผิดของใคร ถ้าไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ค่ะ เราก็ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ มีคนที่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ คนครองเรือน ก็อยู่แบบอดทน เพื่อให้ทุกอย่างคงอยู่ อดทนเพื่อครอบครัว ให้มั่นคง อดทนเพื่อไม่ต้องการความแตกแยก ในช่วงปัญหาตึงเครียดภายในสัปดาห์นี้ การอดทนเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะปัญหาทุกอย่าง ถ้าแก้ไขได้ก็ช่วยกันแก้ไขค่ะ เพราะครอบครัวไม่ใช่เรื่องของ เราเพียงคนเดียว ยังหมายถึง คนสองคนขึ้นไปนะคะ บางทีก็มีลูก มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ การอดทน ในปัญหาบางอย่างก็จะช่วยให้ ครอบครัวยังคงอยู่ต่อไปค่ะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ คนที่เกิดวันอังคารทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ จะได้มาบอกดวงให้ทุกๆคน ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีนะคะ และพบกันใหม่